เลยครับสวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับ ก็
พี่ต๋องแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมต๋องเทิดไทยเทียนทองนะครับถ้าอยู่ใน Facebook ก็ติดตามได้
แล้วถ้าสมมุตินะครับพี่ต๋องถ้าคนที่จะเริ่มเลี้ยงชาโลเล่เนี่ยครับผมมีคนถามว่าแม่สาวแม่ลูกหรือว่าแม่ท้องแบบไหนแบบไหนดีครับในมุมมองของพี่ต๋องถ้าสมมุติว่ามือใหม่ที่จะเริ่มเลี้ยงเลย
อ่ามือมือใหม่นะครับมันมันมันต้องมองว่า
ครับผม
ถ้าถ้าเราซื้อวัวหย่านม อ่า
ครับ
ถ้าถ้าเราซื้อวัวหย่านมที่ราคาสี่หมื่น
ครับ ครับ
เอ่อกว่ากว่าเขาจะ กว่าเขาจะ เอ่อเป็นเป็นสัตว์เดี๋ยวผมผมชอบซื้อ ผมกับแฟนผมอันนี้คือทัศนคติของเรา
ครับ
ชอบซื้อแม่ลูก เพราะว่าแม่ลูกเราเลือกดูว่าน้ำนมดีไหมมีเส้นน้ำนมให้ดูเอ่อเราเลือกเพศลูกได้ จะเอาผู้หรือเอาเมียถ้าเป็นตัวผู้เอ่อเราสามารถขายเพื่อที่จะคืนคืนคืนทุนที่เราซื้อมาจะได้เราแม่ก็อาจจะ อีกอีกสักพักหนึ่งเราก็ผสมได้อีกมันจะคืนทุนไว
ครับ
อ่าแต่ แต่แต่ถ้าเป็นวัวท้องเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องการ หลอกใบผสม
ครับ
บางทีผสมพ่อทับมาผมก็โดนเหมือนที่พี่แม็กพูดว่าก็มีการหลอกใบผสม
ครับ ครับ
อ่าจากในฮ้อยในออนไลน์
ครับ ครับ
เขียนใบผสมพ่อนอกพ่อดังมา แต่จริงๆแล้วอ่ะ เป็นทับจริงมา
ครับ
อ่ามันมันอาจจะเสียเวลากว่าเราจะเลี้ยง
ครับผม
ส่วนส่วนวัววัววัวหย่านมที่ผมพูดไปมันก็โอเคแต่ว่ามันใช้เวลาหน่อย บางตัวอาจจะเป็นสัตว์ตอนสิบห้าเดือนอาจจะไวหน่อยบางตัวเป็นตอนสองปีสองปีครึ่ง
ครับ
สามปีไอ้นี้ เอ่อแต่ว่ามันข้อดีคือมันได้วัวที่สดเลย
ครับ
อ่าไม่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 ได้ผ่านอะไรมาไม่ได้มดลูกทะลักไม่ได้อะไรมาแต่เราก็ต้อง
อืม
ต้องต้องต้องเลี้ยงดูศึกษากันไปเขาจะโตครับ
อ๋อครับก็คือแต่แต่ละประเภทนี่ก็มีข้อเสียข้อดีแตกต่างกันแต่ในสไตล์ของพี่ต๋องก็คือเอาแม่ลูกดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเห็นผลงานว่าเขาส่งลูกดีไม่ดีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ อ่าแม่ลูกครับ อ่าน้ำนมดีไม่ดี
น้ำนมดีไม่ดีเพราะว่าอย่างอย่างถ้าซื้อวัวท้องก็คือการผสมนี่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าลูกออกมาจะสวยหรือเปล่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้ามีลูกแล้วอย่างน้อยเราก็การันตีที่ตัวไม่รู้ว่าพ่อไหนก็ตามแต่ว่าเราเห็นตัวใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ครับแต่แต่แต่ถ้ามือใหม่ก็ต้องซื้ออย่างน้อยวัวท้องก็ดีมันก็ไม่เป็นหมันอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
คือเวเวลาคนเลี้ยงวัวเวลาพอซื้อวัวท้องมาแล้วพอใกล้คลอดมันมี มันมีความสุข
ครับอ๋อ
อ่าเหมือนความตื่นเต้นมันมีความสุขแบบ
ครับได้ลุ้นใช่ไหมครับ
จะได้เออได้ลุ้นได้ลูกวัวแล้วนะเอออย่างนี้ก็ไม่ก็ก็ก็แล้วแต่เพราะว่า
อ๋อ ครับ
มันมันแล้วแต่คนว่าจะต้องการแบบไหน
ครับผม
แต่ว่าถ้าซื้อวัวท้องก็ต้องแบบ เหมือนเหมือนเหมือนถ้าผมวัวขายวัวผ่านรอบ
ครับ
มันก็มันก็ยังไม่ใช่ว่าท้อง
ครับ
วัวผมก็จะบอกว่าเนี่ยผ่านรอบนะ
ครับ
ถ้าพอใจซื้อก็ซื้อแต่ถ้าผมก็ไม่ได้รับประกันท้องแต่ผมก็รับประกันระบบสืบพันธุ์ทุกอย่างเพราะว่า
ครับ
ออกจากคอกผมไปนี่คือมีลูกอยู่แล้วแน่ๆ
ครับ
อ่ารับประกันตำหนิแต่ว่าไอ้เรื่องท้องมันต้องแบบ ได้อัลตราซาวด์หรือได้ล้วงแล้วเราถึงจะขายวัวที่บอกว่าท้อง
ครับ
อะไรเงี้ยครับอ่า
อ๋อผ่านรอบกับกับวัวท้องนี่จะคนละอย่างกันใช่ไหมครับผม
อ่าอย่าใจร้อนในการเขาบอกว่าวัวผสมผ่านรอบแล้วหนึ่งรอบสองรอบ
อืม
อ่าแล้วบอกว่าท้องก็สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
เงินมันเป็นของเราอ่ะเราใจเย็นรอซื้อท้องห้าหกเจ็ดแปดเดือนที่มันที่มันตรวจท้องได้
ครับผม ตรวจเจออ๋อครับผม
มันมันจะลดความเสี่ยงมากกว่า
ครับผม
ครับ
อ๋อ
อ่า
ผ่านรอบนี่ก็ไม่ใช่ว่าท้องเนอะครับเนาะมันมันมันอาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างทำให้เขาก่ลับสัตว์ได้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช บางที ผ่านไปสามสี่รอบก็กลับสัตว์ได้อ่าบางทีผ่านรอบหนึ่งมันก็อาจจะติด
อ๋อครับ ครับ
เพียงแต่ว่ามันก็มันมันไม่สามารถล้วงพิสูจน์ กันได้อ่าประมาณนั้นก็
อ๋อ ครับผม
ก็จะได้ตัดปัญหาเรื่องความเสี่ยงสำหรับมือใหม่ครับ
ครับ อ๋อ ครับผม แล้วอย่างอย่างพี่ต่องเลี้ยงนี่คือเขาบอกว่าเลือดมากเลือดสูงมีปัญหาเรื่องการหอบการเหนื่อยในในฟาร์มของเรานี่มีปัญหาอะไรไหมครับผม
เวลาร้อนมันก็หอบนะครับแต่ว่ามีเลือดสูงๆของผมไม่ได้มีสูงมากผมจะมีสูงสุดประมาณเก้าสิบสาม
อืม ครับผม
เอ่อปล่อยแปลงได้กลางวันได้
อ๋อ ครับ
เขาก็จะกินตอนเช้า
ครับ
แล้วพอร้อนๆเขาก็ไปนอนในร่ม
ครับผม
พอตอนเอ่อบ่ายๆเย็นๆเขาก็เดินมากินอีก
อืมครับ
เพียงแต่ว่าการที่จะไปผูกตากแดดเหมือนวัวเหมือนวัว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 พื้นบ้านวัวไทยเราอ่ะ
พื้นบ้าน อืมครับผม
มันจะยืนตากแดดตลอดมันอาจจะไม่ได้อาจจะไม่เหมาะ
อ๋อ ครับผม
อ่า คือคือคือพอเลือดสูงเขาเขาก็อยู่ได้ใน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 ภูมิอากาศบ้านเรา
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ไปนอนในร่มเองตามร่มไม้เดี๋ยวเย็นๆก็มากินเองแล้วก็ถ้าร้อนก็เดินมากินน้ำเอง
อ๋อ อ๋อครับ
มันเลี้ยงได้ครับ
ครับ
มันเลี้ยงได้
อ๋อ ครับผม เนี่ยนะครับผมคือความรู้จากพี่ต๋องนะครับที่ที่เลี้ยงเองเลี้ยงจริงนะครับผมนี่ อ๋อครับไม่ว่าจะเป็นวัวนะครับ คือผมก็ว่ามันมันก็ทนได้ในระดับหนึ่งแหล้วเนาะแต่อากาศบ้านเรามันร้อนแรงเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่มันร้อนครับ
ก็ต้องเข้าร่มเป็นธรรมดา
ใช่ครับ
ก็แทบจะคล้ายๆกับบราห์มันแล้วก็ควายบ้านเราเนาะก็ต้องเข้าร่มเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องเข้าร่มยิ่งควายต้องไปพอกตัวเพื่อกันแสงแดดใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับผมใจควายต้องไปนอนน้ำด้วยเนาะแต่แต่พวกนี้ไม่ต้องนอนเนาะก็ดีกว่าครับผมแล้วหญ้าล่ะครับพี่ต๋องก็ก็กินได้เหมือนกันหมด
อ่าครับ อ่านอนนอนนอนพอกครับ ใช่ครับ ก็กินได้เหมือนกันหมดนะครับคือของผมอะตอนที่ผมเลี้ยงแรกๆผมก็
อืม
เออไม่มีแปลงหญ้าผมก็สรรหาหลายอย่าง
ครับ
หญ้าหมักข้าวโพด
เออครับ
เอ่อกากเบียร์กากไวตามิลเอ่อ
ครับ
หมักหมักหมักกากกากกากมันอ่าเอามาหมักเอ่อฟางหมักทุกอย่างหมักสุดท้ายแล้วมันมันต้องหมัก
ครับ
สุดท้ายแล้วผมจัดการด้วยว่ามีแปลงหญ้า
ครับ
ตัดหญ้ามาให้
ครับ
แขวนฟางไว้ให้แล้วก็มีอาหารข้น
ครับ ครับ
สำหรับสำหรับแต่ละช่วงวัย
ครับ
ถ้าวัวที่ใกล้คลอดก็ให้โปรตีนสูงหน่อยอ่าจะจะได้เหมือนสร้างน้ำนม
ครับ
อ่าหลังจากนั้นก็ให้อาหารเยอะหน่อย
อืมครับ
ครับคือตอนที่มันเพราะว่าถ้าไม่ให้เยอะมันเดี๋ยวลูกลูกเขาดูดไปมันมันก็จะซูบเองโดยปริยายแล้วมันอาจจะพอซูบแล้วการจะเป็นสัตว์ก็ช้าความสมบูรณ์พันธุ์ช้า
ครับ อ๋อครับแล้วเรื่องการฉีดยาการการให้ยาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยพี่ของพี่ต่องทำยังไงบ้างครับผม
ครับ เอ่อของผมผมผมฉีดเองเนาะก็คือว่า
ครับ
สำหรับพวกยาพื้นฐานอ่ะผมฉีดเองแต่ถ้า การที่มันเป็นไข้หรืออะไรที่มันรุนแรงหน่อย
ครับ
คือถ้าเป็นไข้ขาอะไรมันมันธรรมดาที่เราพอจะดูแลได้หรือการเจ็บ
ครับ
เออผมก็ เวลาท้องอ่ะจะพยายามไม่ฉีดแต่ถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้ อย่างไอโวแม็กอะเอฟเราก็ฉีดได้เพียงแต่ว่ากลัวดึงมาแล้วมันดิ้น
ครับ
แล้วเผื่อมันกระแทกในท้องหรือหรือบางตัวแพ้อาจสมมติเกิดเขาแพ้ยา
ครับ
อาจจะแท้งได้ผมก็ เอ่อรอให้เขาคลอดแล้วค่อยฉีดถ้ามันไม่ได้หนักมากนะครับ
อ๋อ ครับผม
เอ่อแต่ถ้าเป็นแบบ ที่มันจำเป็นต้องฉีดจริงเช่น เอฟ เอ็ม ดี ที่เราต้องฉีดเอ่อยาปฏิชีวนะบ้างมันมันมันก็ต้องใช้แล้วก็พ่นเพราะว่าผมมีคอกนี้ที่อยู่รวมกัน
ครับผม อืม ครับ
แล้วจะมีคอกคอกซอยที่ที่ไว้แบบ วัวที่ไม่สบาย
ครับ
วัวที่ท้องแก่แปดเดือนแล้วจะคลอด
อืม
วัวที่หย่านมผมก็จะมีคอกแยกต่างหากของเขาทางฝั่งทางนู้น
อ๋อครับผม ครับ เพื่อไม่ เพื่อไม่ให้มันติดกันเนาะ
ใช่ครับเหมือนแปดเดือนแล้วอ่ะเราเรารอคอยมาแปดเดือนจะมาแท้งตอนแปดเดือนมันดูมันมันดูไม่โอเคเราก็
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็พยายามลดความเสี่ยงโดยการย้ายไป
ครับผม
รอคลอดดีกว่าเราจะได้ดูแลง่ายกับคอก
ครับ ครับ
คอกแยกคอกเดี่ยวครับ
ครับ อย่าง อย่างพี่ต๋องบอกนะครับ อย่าง อย่างแม่เนี้ยก็คือ สองสาม เดือนกลับสัตว์ แม่นั้นก็อาจจะนานหน่อยก็คือ
อ่าครับ
ตรง ตรงนี้พี่ต๋องคือทำยังไงฮะผม มัน มันถึงกลับสัตว์เร็วหรือว่าวัวที่กลับสัตว์เร็วกับสัตว์ช้านี่เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไง หรือว่าเป็นมียาเสริมไหม หรือว่าเป็นเพราะ
เอ่อมันมันมัน
พันธุกรรมหรือยังไงฮะ
หนึ่งคือ ตัววัวแต่ละตัวก็มีความหนักเบาไม่เท่ากัน
ครับ
สองความสมบูรณ์ของเขาที่ที่ความสมบูรณ์ของของวัวแต่ละตัวมันไม่เท่ากันบางตัวก็นานบางตัวก็ทั้งที่อ้วนเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นส่วนการใช้ยาแรกๆอ่ะผมใช้ฮอร์โมนผมทำพีซิงทำซีด้าฉีดยากระตุ้น
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันมันก็โอเคนะมันก็ผสมติดเพียงแต่ว่าการที่ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติมัน มันติดง่ายกว่า
อืม
อ่า ก็มี premix ของ อ่าไม่ได้ค่าโฆษณาแล้วมันเป็น premix ของ
ครับ
วาย แซด อ่ะที่เขาใช้กันก็
ครับ
ก็โอเค
ครับ
ก็ก็ก็ใช้ได้ก็คือเหมือนก็มีใส่วิตามินเพิ่มช่วยเขาไป
ครับ
อ่าก็นอกนั้นก็คลอดออกมาแล้วก็ฉีดอ่า ยาถ่ายพยาธิเราฉีดถ้าเรา เอ ดี สาม อี อีซิลิเนียมบำรุงระบบสืบพันธุ์หรือมีคาโตซานหรือมีอะไรหลายๆอย่าง ที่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 เราฉีดปกติอยู่แล้ว
อืม ครับผม
แล้วก็ถ้ามีตำ ถ้ากีบมันแบบทีนี้เราก็ทำกีบก่อนที่มันจะตั้งท้องตัวต่อไปต้องเตรียมตัวไว้ที่
อ๋อ
เราต้องเตรียมตัวก่อนเพราะว่าถ้าท้องแล้วมันก็คงทำกีบลำบากคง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 ไม่เหมาะที่ที่จะทำกีบครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม อันนี้คือ สูตรที่พี่ต๋องใช้นะครับ ก็คือเราต้องบำรุงแม่วัวหลังคลอดเนี่ยให้
ใช่ครับ
ให้มันให้ดี
ให้ดีฮะ ให้ดีเลยครับ
เพื่อจะให้ธรรมชาติเขาบำบัดให้เขากับสัตว์
ใช่ครับ
เพราะถ้าร่างกายเขาสมบูรณ์เขาก็ต้องมีความต้องการที่จะสืบพันธุ์เนาะ ระบบสืบพันธุ์เขาก็จะดีขึ้น
ใช่มันมันผมว่ามันก็เหมือนคนเราถ้าเราผอมแล้วเราอดอยากไม่มีอะไรกินเราคงจะไม่มีอารมณ์
เออ
ไปมีระบบสืบพันธุ์สร้างลูกอะบ้าเราอดอยากวัวมันก็คงจะเป็นเหมือนกัน
ที่จะ <laughs> ครับ ครับ ใช่ เนาะครับผม
อ่าครับ
ครับ อันนี้คือสูตรของพี่ต๋องนะครับใช้ใช้เลียนแบบธรรมชาติจะดีที่สุดนะครับ
อ่าครับ ก็เอาให้เป็นตามธรรมชาตินะครับ
ครับอ๋อ
ต้องสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็เอ่อ ผมผมผมก็ผมก็แหวกแนวแบบว่าวัวผมก็กินอาหารจน จนคลอดนะครับอ่าแต่ว่าถ้าถ้า
อืม
ถ้าพอเอ่อเดือนที่เก้าใกล้คลอดแล้วก็ท้องเขาใหญ่มากแล้วดูเหมือนว่ามันจะมันจะลำบากเราก็อาจจะจะลดอาหารหยาบโดยให้หญ้าน้อยลง
ครับ อ๋อ
อะไรเงี้ยไม่ให้เขาดูอึดอัดแต่แต่ส่วนใหญ่ก็
ครับ
ไม่ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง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 การคลอดอย่างมากเราก็แค่ดึง ดึงก็แต่ก่อนก็เอ่อเราก็ใช้หมออาสามาช่วยดึงแต่หลังๆมาหมอที่รู้จักอาสารู้จักแกก็สอนว่า เอ่อเวลากลางคืนน่ะเราจะใช้ใครอาสาก็นอนหมอก็นอน
ครับ
หลายๆอย่างเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเอ่อเราก็ผมก็เริ่มเริ่มแบบดึงลูกวัวด้วยตัวเองอ่ามันต้องผ่านหนึ่งตัวทีนี้เราก็
อืม
เราก็จะทำได้เองทุกๆอย่างเราต้องพึ่งพาตัวเองไงคนที่เลี้ยงวัว
ครับ
จะจะมารอโทรหาแต่หมอบางทีหมอก็ไปมีธุระ บางทีหมอบางทีหมอตอนเย็นกินเหล้าเมาแกก็นอนอ่าบางทีคืนนอนวัวคลอดตีสองจะโทรหาหมอยังไงทุกอย่างเราต้องเราต้องดูแลจัดการ
ครับ ครับ ครับผม
เองให้ได้
ครับ แล้วอย่างพี่ต่องเลี้ยงมาส่วนใหญ่ปัญหาอุปสรรคที่เจอในการเลี้ยงล่ะครับพี่ต่องครับ ที่ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอที่พอจะให้คำแนะนำให้เฝ้าระวังครับผมในการเลี้ยงวัวครับพี่ต่อง
อืม ของผมไม่ของผมผมเคยเจอเมื่อเมื่อตอนซื้อวัวครั้งแรกที่เป็นมือใหม่
ครับ
ซื้อเจอมดลูกทะลัก
อ๋อ ครับผม
มดลูกทะลักปุ๊บผมให้หมอพี่ดื้อแกมาเย็บให้
ครับ
พอเย็บปุ๊บพอวันคลอดผมตัดหญ้ามาพอดีน้ำค่ำแตกแล้วเห็นขาเราก็ตัดไหมออกมาแล้วก็ดึงออกมา
ครับ
หลังจากนั้นเราคือมีคนแนะนำว่าให้ขายแต่ผมรู้สึกรู้สึกว่าถ้าผมขายไปตอนท้องมันทะลักคนอื่นก็ต้องรับ
ครับ
รับสิ่งที่ทะลักจากเรา
ครับผม
แล้วหมอที่อื่นก็ลำบากเหมือนเดิมผมก็สู้เลี้ยงต่อแต่ว่าพอท้องต่อมา มันเกิดอุบัติเหตุตรงที่เย็บแล้วก่อนคลอดหนึ่งอาทิตย์เผอิญว่ามัน มันขาดเชือกมันขาดแล้วมันขาดตอนไหนไม่รู้อะแล้วผมตื่นมาเช้าแล้วแล้วก็
ครับ
ดึงมาแล้วเขาเขาเสียเลือดไปเยอะเขาเลยเลยมีความสูญเสีย
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ ชาโลเล่จะไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหมครับ
จะไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ครับผม
ก็ หัวนมใหญ่เราก็ต้องรีดนมให้ลูกกินในสองชั่วโมงก็ตามที่ตำราใน
ครับ
Facebook บอกเราก็พยายามลูกเกิดมาก็พยายามให้กินนม
ครับ
น้ำน้ำเหลืองเร็วเพราะมันจะเห็นว่าน้ำน้ำมันจะแตกต่าง
ครับ ครับผม
ก็คือก็ทำเองเราผมก็มีซอง
อืม
เอ่อถ้าถ้าวัวไหนเชื่องเราก็ไม่ต้องเข้าซองก็แค่รัดขาแล้วก็รีดนมคือเลี้ยงเพราะใจรักไม่ได้ผมไม่ค่อยได้คิดถึง
อืม
ถึงถึงต้นทุนอะไรมากเพราะว่า สำหรับผมมันเป็นเงินเก็บ
ครับ
กับเป็นความสุข
ครับ
ครับ
อ๋อ ครับผมนี่นะครับความรู้ดีๆจากพี่ต่องนะครับในการทำแปลงหญ้าในการให้อาหารสัตว์นะครับผม
ครับ
ครับผม ก็ขอขอบคุณพี่ต่องมากนะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ